สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาซ้อมบอลนะฮะมาแข่งบอล ครับอยู่ที่ ศูนย์รักษาความปลอดภัยนะครับรามอินทรา
อะไรขาว ขาว ไปไหนล่ะมึง
สรพนะครับสรพ
ไม่นอนอันนี้วะ
เขตรามอินทรานะครับหน้า
เรียกมึงนี่มันไม่ขายนะเหมียวนะ
หลัง สนามมวยลุมพินีนะครับ
หาหมอมานอนดีกว่าเยอะแต่เวลาอะไรอ่ะ
ข้างกับ กีฬากองทัพบกนะครับผมก็มาแข่งบอล ทีมงานนะครับ งานบริการของ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ รักษา บุคคลสำคัญนะครับก็มาแข่งเพื่อสุขภาพนะครับผมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม จ่าเอ็มลงแข่ง บรรยากาศนะครับผม
แม่ดอกทำไม มันอยู่ไหนนั่น ขาวเอ้ย ขาวน้อย
เห็นแมวไหมนะนี่เทียน
แมวมันอยู่ข้างนอกนี่
แมวเข้าบ้านเปิดประตูไปแมวเข้าบ้านไหม
เอาดอก ขาวเอ้ย นี่มันอยู่ข้างนอกนี่ ดีมาก
ไปดูบ้านเลยหมดเลย
ไม่มีดอกอยู่ข้างนอกนี่ หน่อยเนาะเออแมวอยู่ข้างนอก
บรรยากาศนะครับโอ้โหมาแล้วลุดลุด ลุดโอ้โหติดเซฟ ติดเซฟนะฮะโอ้โห
ขาว เฮ้ยเป็นไรไก่ไปแมวนะ
โหโคตรเหนียวอ่ะ สุดยอดเลยครับ
บางขวดมันก็มีคาเฟอีนนะเราต้องดูดีๆมีคาเฟอีนไหมถ้ามีกินไม่ได้ กินไม่ได้ได้กินได้เฉพาะน้ำผลไม้ ต้องหลีกเลี่ยงเอา ถ้าไม่หลีกเลี่ยงอันตรายนะ ผมมา stream กันทุกวันคุณ stream ทุกวันนี่วันที่สองแล้วนะ2 วันละเสาร์อาทิตย์อีก2 วันก็เป็น3-4 วัน จันทร์อีกครบอาทิตย์หนึ่งอะ ถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกดู ไม่หยุด คุณอยากรู้อะไรถามผมดิ ก็โหลดไฟล์เอา
ปปชมีหน้าที่ทำอะไรทำไมถึงสำคัญทำไมถึงเป็นกรมเสนาธิการร่วมใช่ไหมครับก็ เป็นกรมเสนาธิการร่วมมีหน้าที่อะไรครับพิจารณาเสนอความเห็น เกี่ยวกับอะไรครับนโยบายวางแผนอำนวยการประสานงานกำกับดูแลนะครับ และดำเนินการด้านปลัดบัญชีนะครับสายวิทยาการปลัดบัญชีและการบริหารทรัพยากรของ กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับรวมถึงการพัฒนาระบบราชการนะครับของกองทัพไทย อันนี้กองทัพไทย เราจะพัฒนาทั้งกองทัพบกเรืออากาศแล้วก็มาบูรณาการพัฒนาระบบราชการด้วยกัน โดยมีปลัดบัญชีทหารนะครับเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ วิสัยทัศน์คือมีระบบงาน ด้านปลัดบัญชีที่มีขีดสมรรถนะสูงนะครับ และระบบบริหารจัดการที่ทันสมัย เป็นที่ยอมรับของส่วนราชการต่างๆนะครับ และสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของส่วนราชการในกองบัญชาการกองทัพไทยได้นะครับ เป็นโครงสร้างนะครับ โครงสร้างของสำนักงานปลัดบัญชีทหารปัจจุบันนะครับ มีกชนะครับ พลโทพันชญาเลื่อนแก้ว เป็นปลัดบัญชีทหารนะครับ มีหนึ่งสำนักคือสำนักบริหารทรัพยากรนะครับ และกองมีกองภายใต้สำนักมีกองบริหารทรัพยากรนะครับ ก็คือ R&D นะครับคือกองบริหารทรัพยากร กองโครงการนะครับ กองพัฒนาระบบราชการนะครับ แล้วก็จะมีกองงบประมาณ กองควบคุมงบประมาณและบัญชีนะครับ กองจัดการ กองกลาง กองตรวจสอบและประเมินผลนะครับ และกองเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ อันเนี้ยกองต่างๆเนี่ยก็จะทำหน้าที่ขับเคลื่อนงานในวงรอบงบประมาณนะครับสี่ขั้นตอนที่เราได้สอนไปเมื่อวันศุกร์ทราบนะครับ กองต่างๆก็จะขับเคลื่อนนะครับเป็นวงรอบไปเรื่อยๆนะครับ เรามารู้จักครับว่าหน่วยงบประมาณที่ควรรู้นะครับ หน่วยงบประมาณที่ควรรู้ของเหล่าทัพก็จะมีของเราก่อนหน่วยแม่เราก่อนใช่ไหมครับ ที่กหกหก็จะมีสำนักงบประมาณกลาโหมนะครับสบกก็จะมีสำนักงานปลัดบัญชีทหารกบก็จะมีสำนักงานปลัดบัญชีทหารบกสำนักงานปลัดบัญชีทหารเรือสำนักงานสารคดีแห่งชาตินะครับ ซึ่งสำนักงานปลัดบัญชีของเราเนี่ยนะครับดำเนินการผ่านสำนักงบประมาณกลาโหมนะครับ และก็นำติดต่อทางราชการหรือส่งข้อมูลด้านงบประมาณนะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลงบประมาณจากสำนักงบประมาณ ซึ่งสำนักงบประมาณเนี่ยมีฐานะเทียบเท่ากรมนะครับ เทียบเท่ากองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ เทียบเท่ากรมนะครับสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ เป็นหน่วยงานกลางของแผ่นดินนะครับ ในการเสนอนายกพิจารณาครมของรัฐบาลนะครับ เพื่อรวบรวมงบประมาณของแผ่นดินของส่วนราชการต่างๆ ให้ครมและครมก็เข้ารัฐสภานะครับ ออกเป็นพรบนั่นเองหลักการนะครับ อันนี้ย่อมาสั้นๆเลย หลักการปลัดบัญชีคือ มีประสิทธิภาพโดยอย่างประหยัดนะครับ ก็คือเรามีทรัพยากรตายตัวใช่ไหมครับ ประเทศเราเนี่ยเราไม่ได้ร่ำรวยมาก เราเป็นกำลังพัฒนา เรามีทรัพยากรจำกัดใช่ไหมครับ เรามีทรัพยากรอย่างจำกัดทำอย่างไรถึงจะใช้ทรัพยากรนั้นให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ก็คือมีประสิทธิภาพภายใต้ทรัพยากรที่มีอยู่แล้วอย่างจำกัด เราใช้ตามสิ่งที่เราต้องการนะครับ ตามภารกิจใช้ไงก็ได้ให้เกิดการประหยัดต่อขนาดหรือ economy of scale นะครับ เกิดการประหยัดต่อขนาด ถ้าของมา100เราใช้ได้ 90 10เราอาจจะไปใช้อย่างอื่นได้นะครับ เราอาจจะใช้ประหยัดนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้เกินนะครับ เกินหรือใช้พอดีแต่ใช้พอดีก็ได้ก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าใช้ต่ำกว่านี้ก็ได้ครับลงคืนแล้วก็ลงแปลงใช้ที่อื่นได้ แต่ถ้าใช้เกินเนี่ยไม่ดีครับ ก็จะมีการเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นเขตประหยัด จบแล้วครับ ไม่ใช่ครับ จบแล้วหัวข้อแรก จบแล้วหัวข้อแรกเรื่องปลัดบัญชีนะครับ เรื่องหลักการปลัดบัญชี
ผมเอาข้อมูลเข้าในระบบให้ก่อน
ก็สรุปคือ ปลัดบัญชีนะครับ เป็นฝ่ายอำนวยการอะไรครับ ฝ่ายอำนวยการด้านไหนครับ
ทำหน้าที่อะไร
ประสานงาน
เอา
ฝ่ายอำนวยการปลัดบัญชีเป็นกรมเสนาธิการร่วมซึ่งอยู่จำพวกไหนครับ
เพชร
ฝ่ายอำนวยการประสานงานใช่ไหมครับ ใช่ฝ่ายอำนวยการ
ใช่แล้ว
กรมปลัดบัญชีเนี่ยเป็นกรมเสนาธิการร่วม ซึ่งเป็นฝ่ายอำนวยการประสานงานใช่ไหมครับ มีหน้าที่ในการเสนอความเห็น
เรื่องอะไร
พิจารณานะครับ เสนอนโยบายกำกับดูแลควบคุมนะครับ การบริหารทรัพยากรของกองบัญชาการกองทัพไทย สายวิทยาการปลัดบัญชีนะครับ และก็พัฒนาระบบราชการของกองทัพไทยนั่นเอง
อะไรอย่างนี้เอาต่อไป
โดยมีปลัดบัญชีทหารเป็นผู้บัญชารับผิดชอบนะครับ หลักการง่ายๆคือ
มันรู้
ใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ย่อ
ใช้อย่างมีประสิทธิภาพและประหยัดที่สุด
อ่ะ
แค่นี้นะครับ
เจ๋ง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  เอาต่อไป
ข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปเนี่ยที่ผมจะตอบที่ผมจะอยากเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ กระบวนการงบประมาณที่เราสอบไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ผมว่ามีคนเยอะใช่ไหมครับที่กลางงู
โอ้
กระบวนการงบประมาณนะครับ ไล่เลยครับ process 1 2 3 4นะครับ กระบวนการงบประมาณเนาะก็คือสอบข้ององูใช่ไหมครับ1คือเราต้องวางแผนก่อน
พอไหม
วางแผนและจัดทำงบประมาณก่อนนะครับ เมื่อวางแผนและจัดทำงบประมาณแล้วปุ๊บเราจะมีการอนุมัติงบประมาณนะครับ ที่เราได้
เอาคนที่ใคร
วางแผนและจัดทำไปที่เราส่งไปก็จะมีการอนุมัติ
ผิวผิวเลย
ขั้นอนุมัติขั้นที่2เนี่ยก็จะแบ่งเป็น
อ่า
อนุมัติขั้นสภา เดี๋ยวไปเรียนกันว่าขั้นสภาคืออะไรนะครับ ขั้นสภาคือเข้าสสสบเนาะที่เราเรียนไปว่า105วันนะครับ20วันนะครับ
ใคร
แล้วก็อนุมัติขั้น
ผมดึงคลิปให้
กกตทของเรานะครับ
ใคร
ขั้นที่3หลังจากอนุมัติแล้วนะครับ เป็นพรบงบประมาณแล้วนะครับ
คุณ
เข้าสู่กระบวนการบริหารงบประมาณนะครับ คือขั้นที่3เราเอามาบริหารแล้วว่าเอามาเบิกจ่ายนะครับ ในกองบัญชาการกองทัพไทยเอามาใช้จ่ายอย่างไรนะครับ เมื่อใช้จ่ายแล้วนะครับ จะต้องมีการตรวจสอบและประเมินผลด้วยเป็นขั้นที่4นะครับ
โอเค
ไม่ใช่ว่าเราใช้จ่ายไปแบบ ใช้จ่ายไปเอางี้เอาที่พูดง่ายๆคือว่าใช้จ่ายไปสุรุ่ยสุร่ายนะครับมันต้องใช้จ่ายแล้วมันต้องตรวจสอบและประเมินผลได้ว่าที่เราใช้ไปนั้นเป็นไปตาม
คนประโคนชัยคนนี้ประโคนชัย
ตัวชี้วัดเป็นไปตามผลดำเนินงาน output outcome ที่เราวางไว้หรือเปล่านะครับ ก็มีการตรวจสอบประเมินผล
พูดได้
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
มีกำลัง
4 process เนี่ย
เรา
ก็จะมีการพัฒนาระบบราชการนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งการพัฒนาระบบราชการเนี่ยจะเกิดตั้งแต่การวางแผนงบประมาณแล้ว เพราะว่าเราจะต้องมาเจรจาตัวชี้วัดนะครับ กับกกรเนาะกรส
เก่งมาก
ในขั้นนี้แล้วครับ ในการกำหนด
โอ้โหเจเย่ ก็พอนะครับเจเย่เนี่ยพวกเรายังทันเนี่ย สุดยอดเจเย่ อ่ะคนที่สองใครอ่ะ เก่งเลย
เรื่องที่เกี่ยวข้องกับวงการเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวงการตำรวจโดยเฉพาะตำรวจไซเบอร์เนี่ยตอนนี้มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์มาแฉเอาไว้ว่ามีระดับรองผู้การของตำรวจไซเบอร์เนี่ยรับส่วยจากเว็บพนันออนไลน์ถึง600 ล้านบาทอันนี้เป็นเรื่องที่เขาตั้งประเด็นไว้แล้ววันนี้คุณอัจฉริยะก็เดินทางไปที่สรรพากรขอให้ไปตรวจสอบภาษีของตำรวจรายนั้นว่าเงินที่เข้าบัญชีกว่า600 ล้านเนี่ยชำระภาษีถูกต้องไหมเพราะเจ้าตัวอ้างว่าได้มาจากการทำธุรกิจอันนั้นคือประเด็นหนึ่งแต่อีกหนึ่งประเด็นครับที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันตอนนี้ว่าคุณอัด กับบิ๊กโจ๊กจับมือกันแล้วจับมือกันเนี่ยเพื่อช่วยเหลือให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับมาสู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไม่ ในประเด็นนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์วันนี้ไปยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชร หนังสือนั้นคือขอให้สอบปากคำตนเอง คือคุณอัจฉริยะไปยื่นหนังสือเพื่อบอกตำรวจว่าตำรวจ สอบปากคำผมเถอะ ผมเนี่ยเป็นคนที่รู้เรื่องทั้งหมดในขบวนการล้มบิ๊กโจ๊กฮะ โดยไปยื่นหนังสือนี้ให้กับผบ.ตร. บอกให้ผบ.ตร.เนี่ยให้คณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงที่กำลังสอบบิ๊กโจ๊กอยู่ตอนนี้ เรียกตนเองไปให้การด้วยนะฮะเพราะว่าตนร่วมขบวนการล้มบิ๊กโจ๊กมาตั้งแต่ต้น เพื่อไม่ให้บิ๊กโจ๊กขึ้นไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อยู่ในเหตุการณ์ของขบวนการนี้ทุกขั้นตอน รู้ทั้งหมด และการยัดข้อหาบิ๊กโจ๊กต่างๆเนี่ยตัวเองก็รู้ด้วย แล้วมันก็ไปเชื่อมโยงนะครับกับเรื่องการรับส่วยของผู้บังคับการตำรวจไซเบอร์นายหนึ่ง จากจำนวน 14 บัญชี 600 ล้านบาทเนี่ย หากมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินมันจะโยงไปถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่เลยทีเดียว ในส่วนนี้ก่อนหน้านี้เรื่องการรับส่วย 600 ล้านก็ไปพัวพันกับบิ๊กโจ๊กด้วยฮะ เพราะเหล่าตำรวจก็รวมมือกัน ไม่อยากให้บิ๊กโจ๊กขึ้นมาเป็นผบ.ตร.กลัวบิ๊กโจ๊กจะมาไล่รื้อคดีรับส่วยเว็บพนันออนไลน์ ก็เลยไปหาข้อมูลเครือข่ายเว็บพนันมินนี่ที่ไปเกี่ยวข้องกับคนสนิทบิ๊กโจ๊ก เพื่อเชื่อมโยงไปสู่ขบวนการล้มบิ๊กโจ๊กให้ได้
มือเก็บเงินของกรมการตำรวจไซเบอร์คนนี้ที่เป็นรองผู้การเนี่ย มีเงินเข้าบัญชี 14 บัญชี มากกว่า 660 ล้าน แค่ภายใน 23 วัน ของปี 66 เมษาถึงพฤษภา 66 23 วันนะครับ มีเงินหมุนเวียนเข้ามา 175 ล้าน แล้วผมถามว่าผมมีรหัสคริปโตเขาด้วย แล้วก็รู้ว่าเขาเอาเงินเนี่ยไปฟอกที่ไหน แล้วก็เขาบินไปสิงคโปร์เนี่ยนะทั้งรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ ทั้งตัวผู้การเนี่ยทั้งรองผู้การตำรวจไซเบอร์ กับลูกน้องเนี่ย บินไปสิงคโปร์เป็นว่าเล่นเลย นะคุณไปทำอะไรกันที่สิงคโปร์ บ่อยๆ นะในวงการเขารู้กันอยู่แล้วว่าคือเอาไปฟอกเงินที่สิงคโปร์ นะเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ย เมื่อเอาเงินไปฝากแล้ว ไม่มีใครสามารถตรวจสอบได้เพราะเป็นกฎเหล็กของประเทศสิงคโปร์ เนี่ยแล้วผมถามว่าระดับพันตำรวจเอกเนี่ยคุณทำอาชีพอะไรมีเงินเข้ามา600กว่าล้าน ถูกไหมแล้วเทียบกับบิ๊กโจ๊กคุณบอกบิ๊กโจ๊กรับเงินจากเว็บพนันมินนี่และไอ้นี่ คุณขาวกว่าบิ๊กโจ๊กไหม แล้วถามว่าทำไมผมจะไม่ตรวจสอบ
นี่คุณอัดเนี่ยบอกเลยว่าเรื่องนี้มันเป็นการเลือกปฏิบัติอะเพราะจากเส้นเงินเว็บพนันออนไลน์ถ้าไปเปรียบเทียบกับของบิ๊กโจ๊กเนี่ยเส้นเงินมันไปเชื่อมถึงลูกน้องคนสนิทบิ๊กโจ๊กเท่านั้นนะแต่ มาดำเนินคดีบิ๊กโจ๊กแล้วตนเนี่ยก็ตกเป็นเครื่องมือในขบวนการล้มบิ๊กโจ๊กเพราะก่อนหน้านี้ได้เห็นข้อมูลฝ่ายเดียว หลังจากบิ๊กโจ๊กและตนประกาศจับมือกันเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย คุณอัดบอกว่าล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีทั้งการล็อบบี้มีการโทรมาข่มขู่อะไรมากมาย แต่ขอยืนยันในความบริสุทธิ์เลยนะหลังจากตัวเองรับทราบข้อมูลมาแล้วเรื่องนี้ไม่เป็นธรรมและไม่ทำอย่างตรงไปตรงมา หากวันนี้คณะกรรมการสอบวินัยได้สอบปากคำตนตนจะให้ข้อมูลอีกมุมหนึ่งและจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งบิ๊กต่ายผบ.ตร.และตัวบิ๊กโจ๊กเองด้วย ทุกอย่างจะได้ลดความขัดแย้งลง จะสอบตนเองหรือไม่ก็ได้แล้วแต่ดุลพินิจนะครับ ขณะเดียวกันก็บอกนะครับว่าตอนนี้มีขบวนการดิสเครดิตตนกล่าวหาว่าตนเป็นนักตบทรัพย์เป็นหนี้พนันเงินหมดตัวจนต้องมาเป็นสุนัขรับใช้ตัวใหม่ของบิ๊กโจ๊กซึ่งทั้งหมดไม่เป็นความจริงเพราะ10 กว่าปีที่ผ่านมาตนไม่เคยตบทรัพย์หรือฉ้อโกงใคร และตนไม่กลัวการข่มขู่หรือทำร้ายจากฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้ว ชีวิตตนเองบั้นปลายรู้ดีว่าไม่ติดคุกก็ต้องตายนะครับ ขณะเดียวกันฮะก่อนหน้านี้ทางเจ้าตัวมาร้องเอาไว้เกี่ยวกับการรับสวยเว็บพนันออนไลน์นะครับโดยเฉพาะตำรวจสังกัดไซเบอร์ ที่เอาไปมากกว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยหลายร้อยเท่า บิ๊กต่ายเขาเคยร้องเรียนไปแล้วในเรื่องนี้แต่สุดท้ายไม่มีความคืบหน้าใดๆวันนี้ทางคุณอัดก็เลยต้องไปร้องด้วยตนเองอีกที ไปที่กรมสรรพากร ตรวจสอบการเสียภาษีของรองผู้การไซเบอร์รายนี้ ว่าถ้าทำธุรกิจจริงเนี่ยจ่ายภาษี660 ล้านบาทจริงหรือไม่ แล้วก็บอกว่าตั้งแต่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ก่อตั้งมา3 ปีจนถึงปัจจุบันมีการรับสวยมูลค่ามหาศาลมาโดยตลอด นี่คือการกล่าวหาไปที่ตำรวจไซเบอร์จนทำให้วันนี้ ไซเบอร์อัดครับพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ออกมาชี้แจงนะฮะ ว่าตนเนี่ยไม่ยอมกับเรื่องการรับสวยอยู่แล้ว กำชับตั้งแต่ได้เข้ามารับตำแหน่งผู้บัญชาการ ว่าถ้าพบการกระทำความผิดและได้รับเรื่องร้องเรียนหากมีพยานหลักฐานจะดำเนินการทางวินัยและกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเด็ดขาดทุกรายครับ
เรื่องนี้นะครับผมได้กำชับตั้งแต่ผมมารับราชการอยู่แล้วนะครับว่า เรื่องนี้หากผมพบนะครับการกระทำความผิดหรือได้รับเรื่องร้องเรียนมาแล้วพบพยานหลักฐานนะครับ ก็จะดำเนินการทางวินัยและกฎหมายที่เกี่ยวข้องเป็นเด็ดขาดนะครับซึ่งได้ประกาศตั้งแต่วันแรกที่มารับราชการแล้ว และผมก็ยืนยันว่า ให้ท่านผู้บังคับการ ทั้ง5กองบังคับการพื้นที่เนี่ย ทำการสืบสวนจับกุม ในทุกความผิดภายใต้อำนาจรับผิดชอบของท่านอย่างเต็มที่นะครับไม่ต้องมาถามผมไม่ต้องมาขออนุญาตมันเป็นอำนาจหน้าที่ของท่านอยู่แล้วนะครับและผมจะติดตามตรวจสอบการปฏิบัติของท่านนะครับว่าทำ ถูกต้องนะครับมีการขยายผลจนสุด พยานหลักฐานนะจนสุดทางของการสืบสวนสอบสวนหรือไม่นะครับในส่วนที่ผมจะกำกับดูแลและหากได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับและพบพยานหลักฐานนะครับ ก็จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดทุก
เมื่อถามว่ามีการกล่าวหาแบบนี้จะมีการแก้ไขหรือฟ้องกลับหรือไม่พลตำรวจโทไตรรงค์บอกว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเคลือบแคลงในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แต่ยืนยันว่าตำรวจไซเบอร์ตั้งใจทำงานอย่างต่อเนื่องจนสามารถจับกุมอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้มากกว่าปีที่แล้วกว่า300คดีและหากพบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ไปเอี่ยวหรือมีความผิดจริงจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดแน่นอนครับ